สวัสดีคุณผู้ชมที่รักด้วยนะครับ นี่คืออีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เป็น demo ที่เราอยากหยิบมาเล่นให้ดู เพื่อให้คุณตัดสินใจว่าเกมนี้ถ้าออกตัวเต็มมาแล้ว พี่นัทควรจะซื้อมาเล่นหรือเปล่า เกมนี้มีชื่อว่า You've Got a Package หรือว่ามีวัสดุมาส่งค่ะ นี่เป็นเกมที่มีคนส่งของประหลาดมาให้เราที่บ้านครับ แล้วของชิ้นนั้นก็ประหลาดจริงๆนั่นแหละ มันทำให้เกิดเหตุการณ์ผิดปกติบางอย่างในบ้านของเราขึ้นมา ซึ่งใน demo ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ 20-30 นาทีว่าไป เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วถ้าสมมุติว่ามันสนุกจริงๆ ตัวเต็มมาก็ได้เจอกันแน่นอนนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับพัสดุกันดีกว่า ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มมาก็มีคนกดกริ่งหน้าบ้าน เลยทีเดียว บ้านก็มืดมากเลยทีเดียว ใครแม่งมาตอนดึกขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย E เท่ากับ MC 2นี่มันเซนคูเปล่า ด็อกเตอร์สโตน เรากำลังนั่งอ่านข้อความบนนี้ด้วยว่าเขาเขียนอะไร เขาใส่รายละเอียดอะไรมาในนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น developer ในเกมนี้หรือเปล่านะฮะ อ่ะ มึงกดดังพอแล้ว กูจะไปเปิดบ้านให้แป๊บนึง มืดแท้หวา โอ้โห แล้วต้องเดินลงชั้น2บ้านใหญ่ไปด้วย ห้องล็อก แปลกจัง จำไม่เห็นได้เลยว่าฉันเคยล็อกห้องนี้ ใช่ไหมล่ะ อยู่บ้านคนเดียวจะล็อกห้องทำไม เปิดไฟก่อน เสียงกริ่งจากที่ไหนนะ กดได้มึงกดไป กูดูบ้านตัวเองก่อน นี่มีกระดาษทิชชู่ขยำอยู่หน้าคอม นี่หมายความว่าอะไรเนี่ย ทิชชู่หรือเปล่า หรือว่ากระดาษทำงาน เฮ้ คนคนนี้ขยำกองทิชชู่ไว้ที่หน้าคอม นั่นหมายความว่าเขาอาจจะคิดงานหนักมาก หลาย draft มาแล้วครับ มาแล้วครับ มึงกดแบบไม่มีมารยาทเลยเนาะ ไอ้เหี้ยประตูบ้านอยู่ไหนเนี่ย มืดชิบหาย กูมาแล้ว แต่กูไม่เห็นใครมากดเลย คืออะไรวะ อ้าว เลิกกดได้แล้วเฮีย ฮัลโหล มืดตื้อๆเลยชิบหาย บ้านมึงอยู่กลางขุมนรกเหรอเนี่ย มองไม่เห็นพื้นเลย ไม่เห็นมีใครมากดเลย ล็อกด้วย คืออะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย Do what you love นี่ทำสิ่งที่คุณรัก ก็เลยมีภารกิจขึ้นมาบอกว่าให้เราอาบน้ำดีกว่า ใครมากดบ้านก็ไม่รู้ จริง เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียงเตาไฟ บ้านรวยเนี่ย เอาจริงนี่คือคนบ้านรวยนะ มีเตาผิงไฟแบบเฟอร์นิเจอร์เยอะมาก บ้านใหญ่มากด้วย อาบน้ำในนี้ไหม ได้ไหม มึงให้อาบที่ไหนอ่ะ ก็ต้องอาบในอ่างปะ Take a shower ไง หรือจะไปอาบข้างบน ห้องน้ำมีหลายห้อง อาบข้างบนอะ ก็ Take a shower นี่ก็ห้องน้ำไหม ขึ้นขึ้นขึ้น ที่บอกว่าเป็นบ้านคนรวยเพราะมึงแขวนหัวกวางไว้ด้วยนี่แหละ คนปกติเขาไม่ล่าสัตว์เอามาแขวนกันหรอกนะ นี่ไง เปิดเลยอยู่คนเดียว เป็นคนเขาเรียกว่าเปิดเผย เปิดประตูอาบห้องน้ำไป ติดไฟนีออนเป็นเส้นหมอยไปเลยมึง ห้อยเละเทะไปหมด ไม่จัดให้มันดีๆวะ อาบเสร็จแล้วครับ ภารกิจต่อไปบอกว่า take your dirty laundry to the wash เอาเสื้อผ้าสกปรกไปซัก ซึ่งนี่ไม่ใช่เครื่องซักเหรอ ซักที่ไหนจ๊ะ ห้องนอนเราก็ใหญ่ชิบหาย เป็นห้องนอนที่แบบมีห้องนั่งเล่นในตัวไปเลยครับ ทีวีอยู่นี่นะ แต่ว่าไม่มีเก้าอี้นั่งดูทีวีนะ โซฟาอยู่นี่ เวลากูดูทีวีกูนั่งตรงนี้เหรอ แล้วกูก็หันมองซ้ายไปทางนู้นเพื่อดูทีวี ปวดคอตายห่า ทำไมมึงไม่เอาโซฟามาตรงนี้อ่ะ นี่เป็นแบบเหมือนซินแสเก่าชอบทักเรื่องบ้านดูฮวงจุ้ย ไปซักผ้าซักผ้าอย่าไปยุ่งบ้านเขาเลยนะ เขาจะอยู่ยังไงก็เรื่องของเขา นั่นไงเครื่องซักผ้า เรามาปั่นผ้านี่ว่าเป็นพ่อบ้านต้องดูแลตัวเองนะ ข้างนอกนั่นมองไม่เห็นอะไรหรอก มันคือนรก มันมืดมาก ปั่นเสร็จแล้วต่อไปฉันต้องการเครื่องดื่ม I need a drink ไหนดูในตู้เย็นบ้านมีอะไรกินบ้าง นี่เป็นแบบ double volume นะครับ เพดานสูง เปลืองแอร์ กูบอกให้ น้ำดื่ม น้ำดื่ม น้ำ นี่ไงน้ำดื่ม แล้วเอาอะไรมาดื่ม แก้ว ไม่ได้ เกมนี้ตรรกะการดื่มคืออะไรเนี่ย เบียร์ แดกเบียร์ ต้องงี้เดี๋ยววะ อย่างน้อยก็ทำถูกต้องในเรื่องนี้ว่ะ แดกแบบทีเดียวหมดขวดเลยนะ มึงแดกขนาดเนี้ย อืดท้องตายห่า ฟองตีขึ้นมาหมดแล้วมั้งเนี่ย กินทั้งขวด กินขวดเข้าไปด้วยครับ ได้เวลาเขียนอะไรสักอย่างแล้วเวลาเขียนของมึงคือเวลาที่มึงแดกเบียร์เสร็จแล้วมึงเขียนอะไรสักอย่าง อย่าบอกนะว่าไอเศษกระดาษทิชชู่นั่นไม่ใช่อะมันคือกองกระดาษที่เราเขียนและขยำทิ้งเหรอ ได้เลยถ้าอย่างนั้นฉันจะไปขยำเพิ่มอีกสักกองนึงก็โอเคแล้ววะอ่ะ นี่คือห้องเขียนหนังสือที่ใช้พื้นที่ได้แบบว่าโคตรไม่คุ้มอ่ะคือมึงใช้หลืบนี้เพื่อเขียนใช่ป่ะ แล้วมึงเหลือที่ตรงนี้ไว้เตะบอลเหรอไอ้เหี้ยเอาบ้านเขาบ้านเขาอย่าไปยุ่งกับบ้านเขาเขียนอะไรสักอย่างที่หน้าคอมพิวเตอร์โดยไม่เปิดคอม โคตรเจ๋งเขียนแบบจอดำ อีกแล้วอ่ะฉันไม่มีแรงบันดาลใจเลย แล้วใครมากดกิ่งอะไรอีกแล้วเนี่ย ไอ้ห่า โอ๊ยปวดหัวกดเหี้ยมากโอ้โห ไอ้สัตว์ มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงก่อกวนไหมเนี่ยกูแจ้งตำรวจได้ปะกดกิ่งได้เหี้ยมาก กดเหมือนพ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่ะกดแบบเนี้ยจริงๆมารยาทไม่ดีเลย ใครกะ ใครก็ไม่รู้ครับกดรัวมากแล้ว มาทิ้งของไว้กล่องเหี้ยเนี่ยอะ ของฟรีไม่เป็นไรเปิดดูก่อนถ้าไม่ชอบค่อยทิ้ง อะไรวะ วางดิ อ่ะแล้วมึงมองไปทางนั้นทำไมอ่ะ กล้องมันมองมาทางเนี้ยอ๋อไม่วางโต๊ะวางเก้าอี้ แล้วแต่มึงเหอะเอาที่มึงสบายใจมึงเอากล่องมากรีดบนโซฟาหนังเนี่ยนะทำไมมึงไม่วางบนโต๊ะไม้ดีแล้วก็กรีดอ่ะบ้านเขาอ่ะเราก็เลยกรีด ออก เฮียเนี่ยใครส่งของเฮียนี่มาวะเนี่ย Who sent me this shit นี่ผมพยายามผมไม่ได้แปลหยาบนะผมแปลตามที่มันพูดเลยนะส่งของเฮียมาวะเนี่ยก็เลยตัดสินใจกินขนมแล้วดูทีวีดีกว่า หรอ มึงไม่ทำอะไรกับสิ่งนี้ก่อนเหรอตุ๊กตาหน้าตาอุบาทน่ากลัวสยองขวัญขนาดนี้ได้รับมาแล้วจากใครก็ไม่รู้ที่มากดกิ่งหน้าบ้านมึงรัวๆแล้วก็หายตัวไปมึงก็ไม่ทำอะไรกับมันเหรอไม่ทิ้งดูทีวีดีกว่านี่คือ logic ของคนคนนี้ เป็นคนสบายๆ สัตว์ตาเรืองแสงด้วยตัวนี้น่าจะแพงน่าจะใส่ถ่าน ดูทีวีกินขนมดูทีวีดีกว่า ทีวีอยู่นี่ ขนมอยู่ไหน ได้หมดได้หมดกูตามใจมึงเต็มที่เลยมึงเป็นเจ้าของบ้านมึงอยากทำอะไรทำกูทำตามที่มึงต้องการเลย snack ที่ว่านั่นคืออะไร ฮะ อ๋อนี่ snack เหรอ เชี่ยมึงวางไก่ ไว้บนเคาน์เตอร์อย่างนี้เลยไม่มีจานไม่มีอะไรแล้วนี่มึงเรียกนี่ว่า snack ของกินเล่นขาไก่น่องเท่าเกือบน่องเท่าเกือบขาวัวนี่มึงบอกว่า snack อ่ะแดกเข้าไปแล้วมึงแดกนี่เป็น snack ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงแดกหมดนี่ไม่เรียก snack แล้ว นี่คือแดกได้3คนจ้าบ้านกูอะ3คนกินไม่หมดจ้าไม่ใช่ snack จ้านี่ดินเนอร์จาก fine dining จ้าขาวัวโทมาฮอกขนาดนี้เฮีย เอาดูทีวีหน่อยจ้าเอาละบ้านมึงเรื่องของมึงเลยให้พ่อแม่มึงเลี้ยงเหอะกินเยอะขนาดเนี้ย เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แปลกจังเสียงดังมาจากกล่องนั่นเหรอเนี่ย แล้วก็ดูหนังผีด้วยแล้วคือไม่นั่งดูนะยืนดู เอ๊ะเสียงก๊อกแก๊กอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยหูฝาดไปเองหรือเปล่านะ อาจจะเป็นทีวีระบบสเตอริโอ Dolby Digital 4DX เฮ้ย ไม่ใช่ละเอ้า กล่องล้มรถบางอย่างหายไปจากกล่อง ชิปหายแล้วปิดทีวีดิ What เอ๋ เกิดอะไรขึ้นแล้วคราวนี้ เอาบ้านมึงทีนี้มึงต้องจัดการเองนะ ไอตัวหานั้นหายไปจากกล่องแล้วแล้วยังไงแล้วมึงดูทีวี ปิดไหมไม่ปิดไม่นั่งโอเคเอาเรื่องของมึงเลย บ้านมึง หาดิ ไปไหนอะ เดินทัวร์ชั้นล่างแป๊บ บ้านกูก็ใหญ่ไปด้วย ไปไหนออกไปเดินเล่นข้างนอกปะเนี่ย เดินเข้าไปในความมืดนั่น เดินมืดจริงๆอะมืดจริงๆเลยอะ ต้องชื่นชมคนที่มาส่งของอะที่มึงมาบ้านกูถูกอะมันมืดมากตุ๊กตาหายไปไหนครับและนี่คือ เป็นการติดไฟ LED ได้เหี้ยมากที่ผมบอกว่าเป็นเส้นหมอยนี่ไม่เกินจริงติดทำไมอันนี้ติดทำไมถามก่อนว่าติดทำไมแบบนี้ขึ้นข้างบนรูปภาพเอียงเลยอ่ะเฮ้ย What มีคนปิดไฟว่ะ เหี้ยแล้วกระดาษอะไรเต็มเลยเนี่ย มึงกล้าเอาทิชชู่ส่วนตัวกูมาเล่นเหรอ นี่มันกระดาษทิชชู่ที่กูรักที่กูหวงแหนกูมีสิทธิ์คนเดียวที่จะใช้มันแต่ว่าในนี้เขียนเป็นโน้ตเพลงนะแปลว่าเขาน่าจะเป็นนักดนตรีป่ะเขาบอกว่านี่คือโมโกโกะ lighter fluid เป็นน้ำมันสำหรับใส่ไฟแช็กซึ่งจะทำให้ไฟแช็กของเราเนี่ยทำงานต่อได้นะครับเติมเข้าไป125มิลลิลิตร ฮะทิชชู่เนี่ยนะ กับกระดาษเนี่ยนะ ที่มึงจะไปเติม ไฟแช็ก lighter คือไฟแช็กหรือให้กูไปใส่เตาผิงข้างล่างหรือยังไง กูก็เก็บให้หมดอ่ะ แม่งเอ้ย นี่มันดาผลงานฉันทำไมมันกระจัดกระจายทั่วเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่ามีคนมาสาวทางบ้านฉัน แล้วกระจัดกระจายได้ขนาดนี้ ฉันหวงงานฉันนะ เก็บให้หมดก่อน เป็นคนแบบรักสะอาดสุด ไม่รู้ว่าใครทำอะไรแต่ว่า มึงไม่เอะใจจะโทรแจ้งตำรวจหน่อยเหรอบ้านนี้มึงอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ เอากระดาษไปทิ้งขยะให้หมด มีใจสุนทรีจะทิ้งขยะด้วยคือตอนเนี้ย บ้านมึงเนี่ย มีโจรขึ้นแล้วนะ มึงยังแบบ สุนทรียะทำภารกิจทิ้งขยะรักษาจริงๆซักผ้าเก็บขยะด้วยแล้วก็ไม่เอะใจว่าต้องโทรหาตำรวจบ้างเหรอ ใครมาลื้อเสื้อผ้าห้องกูเนี่ย แล้วไอ้ตุ๊กตาเหี้ยนั่นหายไปไหนวะ ไม่มีวี่แววเลยว่ามันอยู่แถวเนี้ยอยู่ไหนอะครับ เนี่ยแม่งเป็นสไตล์การติดไฟของแม่งแบบเนี้ยมึงถึงไม่มีแรงบันดาลใจในการเขียนอะไรเพราะมึงไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไงติดไฟมึงยังติดไฟเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วกูไปทิ้งขยะที่ไหน ไอ้เหี้ยถังขยะอยู่ไหนอะ เฮ้ คือตอนที่ผมเดินหาถังขยะข้างบนเนี่ยไม่มีนะครับคือตอนแรกคิดว่าจะอยู่ในห้องนี้เพราะว่ามันก็เป็นห้องทำงานแล้วมึงก็ชอบขยำกระดาษทิ้งบ่อยๆแต่ตอนนี้คือไม่เห็นถังขยะเลยคือในบ้านไม่มีจริงๆหาแล้วหาทั่วแล้วไม่มี มึงจะบอกว่าถังขยะอยู่นอกบ้านเหรอ ไอ้บ้านมึงนี่มันยังไงเนี่ยแล้วมึงเวลามึงแดกอะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านก็คือมึงไม่ทิ้งในบ้านเลยไม่มีถังขยะในบ้านสักอันหนึ่งขี้เยี่ยวอะไรข้างบนก็คือมึงต้องถือลงมาทิ้งหน้าบ้านตลอดเงี้ยเหรอได้บ้านมึงแล้วแต่มึง อะไรวะ จุดๆๆอ่ะไม่มีอะไรทำมึงไปเก็บผ้าไป หรือมันเป็นวัฒนธรรมตะวันตกที่จะไม่มีถังขยะในบ้านอุ๊ยนั่นไงตุ๊กตา ทำไมมาตั้งตรงนี้ได้เนี่ยเคยเอะใจบ้างไหม เอ้า หยิบปุ๊บตุ๊กตาหาย บ้าจริงนี่เป็นเรื่องปกตินี่เป็นวันที่ฉันเล่นกับตุ๊กตาแบบนี้แหละ เอ๊ะ ตุ๊กตาร้องได้แล้วก็หายตัว เราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติไม่ต้องแจ้งตำรวจ แจ้งไปตำรวจก็ไม่เชื่อหรอก เอ้าเฮียอะไรเนี่ยแอปแอแอปแอนั่นน่ะจิ้งจกเนี่ยหรือไงหรือตุ๊กแกนี่ตุ๊กตาหรือตุ๊กแกแอปแอได้อยู่นะ พากูไปไหนเนี่ย เชี่ยนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามมันเดินแบบหงายหลังกลับ ไปไหนแล้ววะ เอาประตูบ้านหายอะ ฮัลโหลไม่มีทางออกฮัลโหล ยาสลบฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันต้องกินยา หายานอนหลับกินเร็ว อ๋อ นี่ก็คือแบบ เป็นโรคอะไรอยู่วะเนี่ย ยานอนหลับของฉันอยู่ไหนเนี่ย ลิสเตอรีนไหม หรือว่าคอลเกต สบู่ไหมล่ะ จะได้ไม่ต้องตื่นขึ้นมาให้ลำบากใจ กินแล้วนอนซะ มัมมัม ไม่ติดคอบ้างเหรอ นอนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ปวดหัว บ้านหมุน บ้านหมุน วันที่หนึ่ง นี่เพิ่งวันที่หนึ่งเหรอ ชีวิตประหลาดของมึงเพิ่งเริ่มต้นเหรอเนี่ย นอนกลหนักมาก แค่วันแรกก็ เลอะเทอะขนาดนี้ เราได้เห็นแล้วแหละว่าทำไมมันควรจะกินยานอนหลับนะครับ เพราะว่าชีวิตมันแบบ คุณภาพชีวิตไม่ดีเลยต่อให้บ้านใหญ่ก็จริง พระเจ้าช่วยแค่ฝันร้ายนี่หว่า ทั้งหมดนี้คือความฝันสินะ กับการใช้ชีวิตประหลาดๆนั่น จริงๆแล้วเรามีถังขยะในบ้าน เมื่อกี้เป็นแค่ฝันร้าย ความจริงเรามีถังขยะในบ้านจริงๆนะ ใช่ไหม บ้านเรามีถังขยะ เมื่อกี้เป็นแค่ฝันร้ายใช่ไหม ถังขยะอยู่ไหน ทิชชู่ก็ยังอยู่นี่ ลองพิมพ์งานดูดิ มีจินตนาการไหม อีกแล้วไม่มีแรงบันดาลใจ ทำไมมันรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นซ้ำๆอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วตุ๊กตากล่องนั่นล่ะ ถ้ามีกล่องอยู่แปลว่าไม่ใช่ฝันร้ายแล้วนะ แปลว่ามีคนส่งของมาจริงๆ มืดจัง ไม่มีนะกล่องอะไรนั่นน่ะ มันไม่เคยมีแต่แรก มันเป็นแค่ฝันร้ายต่างหาก งั้นไปดูหน้าบ้านดิ ประตูบ้านกลับมายัง เอ๊ะ ไม่นะ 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 ใครอะ กดใส่ wishlist ไว้สิ มึงจะได้รับของเอง นี่ จบ demo ครับ ตกลง รู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้นะครับ รู้สึกยังไงกับ เกมที่เราได้รับกล่องปริศนา ผมว่ากล่องปริศนายังไม่น่าสงสัยเท่าวิธีการใช้ชีวิตของแม่ง เอาตรงๆ หลายอย่างที่มึงใช้ชีวิตนี่คือโคตรแปลกนะครับ แต่ก็ตามนั้นนี่คือ demo ที่ให้คุณคนดูเนี่ยได้ตัดสินใจว่าอยากจะดูในช่องนัทปิ่นโตไหม คุณอยากจะรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วในเกมนี้ ถามว่าผมอยากรู้ไหมผมก็อยากรู้นะ คือหงุดหงิดไหมตอนเล่นก็หงุดหงิด แต่ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น วันแรกถึงได้หนักขนาดนี้ แล้วมึงจะต้องอยู่กี่วันในเกมนี้กูอยากรู้เหมือนกัน ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับเกมนี้อยากดูพี่นัทเล่นตัวเต็มไหมหรือแบบไม่ต้องเล่นหรอกพี่ไม่น่าดีอะไรก็ว่าไปคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป ที่สำคัญถ้าอยากสนับสนุนช่องนัทปิ่นโต แบบเป็นสปอนเซอร์หลักจริงๆ สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ การสมัครสมาชิกจะเป็นการ support ช่องโดยตรงทำให้พี่นัทเนี่ยมีรายได้นะครับจากการสมัครของน้องๆนี่แหละ แค่ตกเดือนละ 35 บาท วันละบาทกว่าๆเท่านั้น น้องจะได้สิทธิประโยชน์มากมาย ได้ดูคลิปย้อนหลังก่อนใคร ได้ดูไลฟ์สดทุกวัน แล้วก็ได้ดู Exclusive Playlist ที่เป็นเกมที่พี่นัทเลือกมาอย่างพิเศษ ความยาว ใครชอบดูเกมยาวๆเนี่ยสมัคร Exclusive นี่คือคุ้มแน่นอน ที่สำคัญมีจับรางวัลทุกๆสิ้นเดือนด้วย ตอบแทนกลับไปนะครับ ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ